ก่อนที่ผมจะมาทำงานที่นี่นะครับ ผมเรียนอยู่ที่โรงเรียน สอนคนพิการโรงเรียนอาชีวะพระมหาไถ่พัทยา ก็ พอเรียนเรียนได้ ปีหนึ่งที่นู่น ทางผู้บริหารของ บี ไทม์ ท่านได้ติดต่อไป ทางโรงเรียนว่า ต้องการ คนพิการมาร่วมงานด้วย คือแล้วก็มีมีคำท้าทายไปว่ากล้าหรือเปล่า ที่จะมาร่วมงานที่นี่ ถ้าผมกับน้องอีกห้าคนก็เลยตัดสินใจที่มาร่วมงานที่นี่ครับ พอมาอยู่ที่นี่สิ่งที่ได้ก็คือ การบริหารเวลา อันดับแรกคือรู้สึกได้เลยครับว่า จากที่เราเคยอยู่โรงเรียนมาอะไรเงี้ยทุกอย่างที่เขาจัดไว้ว่าเราต้องทำเวลานั้นเวลานี้แต่มาอยู่ที่นี่ทุกอย่างต้องคิดเองว่าเราจะทำอะไรเวลาไหน ครับแล้วก็ การทำงานที่เป็นระบบ ของที่นี่ทำให้เรา รู้ว่าจะทำงานให้เป็นระบบกับคนอื่นได้ยังไง ครับ มาอยู่ที่นี่ผม เกือบหนึ่งปีนะครับผมก็ได้รับผิดชอบหลายโปรเจกต์แต่ว่า ก็มีโปรเจกต์หนึ่งที่ผม รู้สึกว่าได้ทำเพื่อสังคม เป็นเว็บของศิริราช ครับเป็นเครือข่ายมารดาและทารกของของทางศิริราช ซึ่งเพิ่งเพิ่ง on-site ไป เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี้ ครับผม ก็เป็นโปรเจกต์ที่ทำเพื่อสังคมครับ ก็เลยภูมิใจ โครงการนี้เป็นโครงการของหม่อมศรีรัตน์ ครับก็ทำร่วมกับโรงพยาบาลศิริราช ก็ เจ้าเจ้าของโปรเจกต์นี้หมายถึงว่า เป็นเป็นแพทย์ประจำพระองค์ขององค์ทีปังกรนะครับ ก็ได้ร่วมงานกับทาง บี ไทม์ ว่าอยากให้ให้สร้างเว็บไซต์ขึ้นมาเว็บหนึ่งเพื่อจะเป็นเป็นที่ติดต่อกับเครือข่าย ของทั่วประเทศ ผมก็มีโอกาสได้ ได้สร้างเว็บไซต์นี้ขึ้นมานะตั้งแต่ต้นจนจบโครงการ ครับผม